Thai Beat Entertainment.
นี่ไงพี่โจครับ
ครับ
เราอยู่ภายในบูธ BMW ครับ
อ่า
ต้องขอบอกว่าเขาเรียกว่าจัดชุดรถชุดเต็มมาเลย เอาขวัญใจเขาเรียกว่าชาวซิ่งมาเลย
ตัวนี้อยู่ในโซนของ M Power
M Power
อ่า
บรรยายหน่อย M Power นี่คืออะไรคร่าวๆ
M Power ก็เหมือนเป็นตัวที่อัปเกรดจากรถ BM ธรรมดา
รถออกห้าง
อย่างซีรีส์3ก็จะมี M3
อ๋อ นี่ที่ดังๆเลย แต่คันนี้
ใช่ตัวฮิตตัวนี้
เลย M2
เป็น ซีรีส์2
ซีรีส์2จะเป็น M
จะเป็น M
แต่คันนี้พิเศษนะเขาเรียกว่าทาง BMW Thailand เนี่ยจัดกันชุดรบกันมาแบบสุดยอดจริง คันนี้เป็น M แท้ๆเฮ้ยยังสิแต่คันนี้เป็นรถจริงแล้วพร้อมจำหน่าย
ลองขับได้ นะ ลองขับได้ในเกมไง
ในเกม
ในเกมใช่
Need for Speed นี่เขา มา
For Speed มีแล้ว
นะ นี่สวยงามจริง คันนี้เป็นสีพิเศษด้วย
นะฮะ
สำหรับ M2 นะ ไฟหน้านี่โฉบเฉี่ยว นี่ใช้คำศัพท์โบราณด้วยโฉบเฉี่ยว
ทุกอย่าง body part จะไม่เหมือนรถธรรมดา
ครับ ครับ
ในซีรีส์2ทั่วไปนะครับ
ครับ
ทุกอย่างล้อเบรกทุกอย่างอัปเกรดขึ้นหมด
เป็น High Performance
เป็น High Performance
โอ้โห นี่เขากดแฮก
สำเร็จรูปออกจากโรงงาน M Power ใช่
จริงเหรอพี่ เป็น complete car
ของลูกค้า
โอ้โห สุดยอดจริงนะ ยังไงก็แวะเวียนมาได้ที่บูธ BMW นะ
ใช่
สุดยอดจริง แล้วนี่เดี๋ยวผมพาไปดูนี่ เขาเรียกว่า BM Package คันอื่น อะไรไหม
ไปชมกัน
ไปครับ
ครับ
Thai Beat Entertainment.